นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ประธานพรรคสร้างอนาคตไทยเปิดเผยในงาน Exclusive Talk ในโอกาสรับรางวัลเข็มเกียรติยศประจำปี 2565 จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2565 ตอนหนึ่งระบุว่าคุณค่าของคนไม่ได้วัดกันที่คุณรวยแค่ไหนและไม่ได้วัดกันที่คุณมีตำแหน่งสูงมากแค่ไหนตำแหน่งเป็นของนอกกายขึ้นแล้วก็ลงมาได้ก็ไปแต่เราวัดกันที่ว่าทั้งชีวิตของคุณ คุณสร้างคุณค่าอะไรให้กับสังคมบ้าง รางวัลนี้ต้องถือว่าเป็นเกียรติยศสูงสุดของผม ในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าการที่คุณจะได้รับรางวัลเกียรติยศจากมหาวิทยาลัยที่คุณจบมา เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตเรากับการทำงานทั้งหมดมีคุณค่าต่อสังคม พอคิดดูแล้วปีนี้ผมอายุ 69 ปี แต่ว่าเวลาส่วนใหญ่ของชีวิตก็หมดไปกับการทำงาน 15 ปีในฐานะของอาจารย์และ 25 ปีเต็มๆที่เกี่ยวข้องกับการเมือง ฉะนั้น 40 ปีที่ผ่านมามันเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานทีเดียว เป็นชีวิตที่เหนื่อยนะ เพราะว่ามีทั้งปัญหาและแรงกดดัน แต่ตอนนี้เหมือนฝนที่ตกลงมาให้มันชุ่มฉ่ำ ต้องขอบพระคุณชาวธรรมศาสตร์ที่กรุณาเห็นคุณค่าของผม